เดี๋ยวเราจะเก็บภาพกันให้จุใจ ให้สมกับความยากลำบากที่เราเข้ามาเลยนะลูก โอเคป่ะคะ
รายการ The Animal Lulla สัปดาห์นี้ ชวนให้คุณมาร่วมย้อนรอยกับทุกความสนุกที่เป็นที่สุดของหนูนิ่งๆ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาในบ้านที่แสนอบอุ่น พบกันเสาร์นี้ แปดโมงเช้าช่องวันนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดยบริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา หมีแอมและหนูนิ่งๆ ได้ร่วมกันเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักทั่วไทย
ตอนนี้นะคะ มีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla เราอยู่ณสถานที่ที่แบบ wonderful มากเลยนะคะ เป็นสถานที่ที่ open มากๆ ในเรื่องของการต้อนรับน้องหมา
แต่ทุกที่ที่ไปก็มีรอยยิ้มมาฝากให้กับผู้ชมในรายการได้ยิ้มและหัวเราะทุกๆสัปดาห์
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพกันให้จุใจ ให้สมกับความยากลำบากที่เราเข้ามาเลยนะลูก โอเคป่ะคะ เอาต้นไหน นี่นี่นี่ลูก ดอกนี้ดอกนี้มันใกล้หนูเนี่ย มันตัวเท่าหนูเลย เนี่ย กินไม่ได้ สวยไหมคะ นิ่งนิ่งพูดไว้เลยนะคะ ว่านี่แหละคือเหตุผลที่เขาไม่ให้น้องหมาเนี่ยเข้าสวนดอกไม้ไม่ได้จะเป็นเหมือนนิ่งๆเนี่ยดูดิ แหว่งคล้ายๆหนูเขาคงเข้าใจว่าเป็นแมลงแทะเนาะหารู้ไหมว่าเป็นเขี้ยวนิ่งๆ
สัปดาห์นี้ทางรายการจึงขอประมวลสถานที่และความสนุกฉบับย่อมากระตุ้นความทรงจำกันอีกครั้ง โดยแบ่งบันทึกความทรงจำเป็นสามหมวดใหญ่ซึ่งได้แก่ ที่สุดของสถานที่หรือรีสอร์ทที่ต้อนรับสุนัข ที่สุดของร้านอาหารที่บรรยากาศชนะเลิศ ที่สุดของความป่วนที่ทำเอาปวดหัวแบบไม่หยุด ทั้งหมดของคำว่าที่สุดนี้ติดตามได้กับเทปรวมหนึ่งปีที่เรามีแต่สี่ขาค่ะ ที่สุดของสถานที่หรือรีสอร์ทที่ต้อนรับสุนัขอันดับที่สาม
Do you hear me talking to you? Across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying. Boy, I
ที่นี่คือปราณฮาวาน่านะคะ สไตล์การตกแต่งเรียกได้เลยว่าเป็นแนวเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ที่นี่มีมาแล้ว สิบสอง ปีถึง สิบสาม ปีแล้วนะ แล้วเขาก็มา renovate นะคะ กลายเป็นสีสันแบบ blue blue แนวแบบสีเขียว turquoise สวยๆ แล้วก็ดูมี character มาก คล้ายๆเรามาแล้ว อยู่ที่บ้านแต่ว่าเป็นบ้านที่มีสไตล์ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ที่นี่ติดทะเล แค่นั่งตรงเนี้ยค่ะ หน้าห้องของตัวเอง ชิลๆตรงเนี้ย ก็รู้สึกถึงบรรยากาศ อากาศดีๆ แดดยามเช้า ลมแรงๆ ที่หัววุ่นวายหมดแล้วตอนนี้
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where we have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
อันดับที่สอง
ตอนนี้นะคะ แอมกำลังอยู่ที่ฝั่งภาคตะวันออกของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีทะเลสวยๆแบบนี้ เราจะมาท่องเที่ยวเราก็ต้องหาที่ที่มัน perfect สมบูรณ์แบบซึ่งประกอบด้วยสถานที่ดีๆ มีบรรยากาศดีๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ และแล้วแอมก็มาเจอที่ Jasmina Pool Villa นะคะ ซึ่งอยู่ตรงอำเภอบางละมุง ห่างจากตัวพัทยาแค่ แปด กิโลเท่านั้น สถานที่นี้นะคะ มีทุกอย่างครบ perfect ที่สำคัญที่สุด ต้อนรับน้องหมาด้วยจ้า ไซส์ไหนไม่จำกัด มีความสุขตรงนี้แหละ
อันดับที่หนึ่ง
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ มีแอมกับหนูนิ่งๆ เราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ค่ะ มีชื่อว่าคีรีตาลากูนค่ะ พอทุกคนได้ยินชื่อรีสอร์ทแล้วนะคะ แน่นอนมีคำว่าลากูนตบท้าย นั่นแปลว่าสถานที่นี้นะคะ อยู่ติดริมน้ำที่มีสถาปัตยกรรมนะคะ เป็นสไตล์โมร็อกโกค่ะ ผสมกับแบบไทยๆ มันผสมผสานกันออกมาแล้วแบบ โอ้โห ดูเก๋ไก๋สไลเดอร์มาก เขาเน้นสีขาว ซึ่งสีขาวนี้แหละจะทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลาย และมีความ private มาก
รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดยบริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด รีสอร์ทใหม่ ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล
สัปดาห์นี้ค่ะ มีแอม อยู่นิ่ง ๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทย ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักนั่นเอง เทปนี้ค่ะ เป็นเทปพิเศษพิเศษใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ เออออกกับมินิส เป็นเทปครบรอบ หนึ่ง ปีค่ะ หรือเรียกว่า anniversary นะคะสำหรับรายการ The Animal Lulla ที่อยู่ในบ้านของช่องวันนั่นเอง หนึ่งปีแล้วสินะ ไวเหมือนโกหก มีหนูนิ่งๆเนี่ยผ่านเรื่องราวอะไรกันมามากมายอยู่เหมือนกัน
ที่สุดของร้านอาหารที่บรรยากาศชนะเลิศ อันดับที่สาม
เหนื่อยไงก็ต้องให้รางวัลกับหนูนิ่งๆนิดนึงนะคะ มีแอมก็เลยพาหนูนิ่งๆ มานั่งแบบชิลๆรับประทานอาหารร้าน The Coco House ร้านนี้ค่ะนอกจากเขาจะมี ร้านอาหารนะคะที่มีอาหารอร่อยๆสถานที่ชิลๆแบบนี้แล้วเขายังมีสถานที่ต้อนรับน้องหมาที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยค่ะข้างหลังสวยๆเนี่ยด้วยตอนนี้มีแอมก็อยากที่จะ proudly present ในส่วนของร้านอาหาร เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าอาหารจะน่าทานแค่ไหนเขาเลื่องชื่อในเรื่องของอาหารถาดที่กำลังเทรนด์อยู่ตอนนี้ นี่คือสเต็กถาดนะคะอลังการงานสร้างมาก เขามีแซลมอนสเต็กนะ แล้วก็มีไก่เทริยากิ มีเอ่อหมูซอสเห็ดปอเปี๊ยะสดสไตล์ญี่ปุ่น แน่นมาก เห็นไหมเขายังมีท็อปปิ้งแบบว่าเฟรนช์ฟรายแบบฮอท Dog แล้วก็มีซอสราดสลัดด้วยสำหรับชนี healthy นะคะ มีชิมหมดแล้ว ทุกอย่างพูดได้เลยว่ารสชาติมันสุด เพราะฉะนั้นอยากให้มาลองกันนะจ๊ะ
อันดับที่สอง
ที่นี่ค่ะ เขาต้อนรับทั้งสุนัขพันธุ์เล็กและสายพันธุ์ใหญ่ ชื่อว่า The View เฮ้ย ที่นี่อากาศดีมาก มีทั้งลาน outdoor indoor special สุดค่ะ เขามีแบบมุมที่พอช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแดดนะ เขาก็จะจัดโต๊ะ เราทุกคนก็จะนั่งชิลกันพร้อมกับ sunset นะ สวยๆ เก๋ๆ เลิศๆ นี่มันแกล้งกันชัดๆ พอถึงช่วงเวลาที่มีจะต้องแบบอร่อยอร่อยเนี่ย อยากเอานู่นอยากเอานี่เดี๋ยวก็ปวดฉี่เดี๋ยวก็หิวน้ำเดี๋ยวก็อยากกินน้ำแข็ง ไม่ให้กินก็โวยวาย ในระหว่างที่นางกินเรามาอีกมือหนึ่งมีถือมีทำได้ อีกมือหนึ่งเราไม่รีบแนะนำก่อนดีกว่า ก่อนที่นางรู้สึกเฮ้ยฉันอิ่ม ฉันจะมาวุ่นวายตรงนี้บ้าง เริ่มแรกค่ะ ตัวใหญ่มากอลังการเวอร์วังและสีเลิศมากคือ ปลากระพงราดแกงเขียวหวานชิมแล้วแบบเข้าไปทอดเนี่ยกรอบกำลังดีค่ะ แล้วน้ำแกงเขียวหวานของเขาเนี่ยเขายังใช้นะคะ กุ้งตัวใหญ่มาทำเป็นน้ำซอสเขียวหวานนะคะ แล้วก็ราดลงไปอีกที โอ้ตายแล้วชีวิตฉันจะผอมลงไหม วันนี้โควต้าอาหารเยอะ มื้อเย็นอดนะลูก หนูต้อง diet ไปพร้อมมี หลังจากที่มีนะคะ อิ่มแล้วรับประทานอาหารเรียบร้อยจากด้านบน ตอนนี้เราย้าย location ค่ะ มาชม sunset สวยๆ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม พูดเลยว่าการมาที่ร้าน The View Bar and Restaurant ร้านนี้ค่ะ ไม่ได้มานั่งแบบนี้ง่ายๆค่ะ ถ้าคุณจะมาคุณต้องโทรจองก่อน มุมนี้ที่มีนั่งนะ เป็นมุมที่ดีมาก แล้วก็เขาจะมีโต๊ะที่
ให้นั่งชิลๆที่ข้างๆทะเลแบบนี้นะคะไม่กี่โต๊ะ
อันดับที่หนึ่ง
ถึงละ เข้าร้านกันลูกเดินตรงๆเดินตรงๆนิ่งๆจะเบียดซ้ายหรือขวาเดี๋ยวตกน้ำนะ เกรงทั้งแม่ทั้งลูก ยังไม่ได้เมาใช่ไหมว่าร้านแห่งนี้นะคะที่มีแอมอยู่เนี่ยชื่อร้านจุดชมวิวทะเลกรุงเทพที่นี่ต้อนรับสุนัขอาจจะขอเว้นน้องหมาที่แบบสายพันธุ์ใหญ่นิดนึงนะคะเพราะในเรื่องของการเดินทางเนี่ยอาจจะดูแบบยากลำบากนิดนึงนะคะกรณีนิ่งนี้เราก็ยกเว้นอีกเช่นเคยนะเพราะว่า นิ่งๆต้องนั่งโชว์หน้าสวยๆแบบนี้ถ้ามีแต่หน้าสวยๆของมีเนี่ยเดี๋ยวคนจะเปลี่ยนช่องซะก่อน และแล้วตอนนี้สิ่งที่มีรอคอยก็มาถึงอาหารหน้าตาดีทุกจาน เริ่มกันที่อย่างแรกก่อนก็คือ ปลากระพงทอดน้ำปลา ทอดน้ำปลาของเขาเนี่ยถ้าเอาปลาไม่สดมาทอดนะคะมันก็จะได้ความเละถูกไหมแต่อันนี้เนื้อเขาแบบ ดึงดังอ่ะนิ่มอ่ะนิ่มหวานไปในตัวแล้วก็เป็นก้อนๆรู้เลยว่าสดมากที่สำคัญคือน้ำยำเขาเนี่ยรสชาติจะจัดไปเลยอะค่ะก็คือว่าเอามาตัดกับความเค็มของตัวเนื้อปลานะโอ้โหนึกสภาพออกไหมเวลาเรากินแล้วแล้วน้ำลายมันทะลักกันพรั่งพรูปั๊บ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 อย่างเงี้ยอร่อยถ้าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆอากาศดีๆแบบนี้ มาง่ายมากคุณแค่อุ้ยแม่สวัสดีนิ่งๆอยากกินน้ำแต่จะตกเก้าอี้ไงคะคุณแค่ขับรถค่ะจากกรุงเทพมาถึงแค่บางขุนเทียนหลังจากนั้นคุณก็หาป้าย เอ่อทะเลกรุงเทพคุณก็ตรงมาเรื่อยๆเลยหาท่าเรือที่ขึ้นมาร้านจุดชมวิวทะเลกรุงเทพ
รีสอร์ทใหม่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล พบกับรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ให้น้องหมา น้องหมา น้องหมา ก็ดูได้ ในรายการ The Animal Lulla คนได้พัก สัตว์ได้เที่ยว ทุกวันเสาร์แปดนาฬิกา เห่าซ้ำอีกครั้ง วันเสาร์แปดนาฬิกา สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All รังสรรค์ทรงผมได้ในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ The Friday House Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด รีสอร์ทใหม่ ใจกลางเมืองสุราษฎร์ พารากอนโฮมเทล ที่สุดของความป่วนที่ทำเอาปวดหัวแบบไม่หยุด อันดับที่สาม
กระทงใครเนี่ยให้มันรู้มาช่วยกันก่อนมีก็ร้อนเนี่ยมารีบช่วยช่วยกันให้มันเสร็จเสร็จดินิ่งๆ พูดเลยเสร็จแล้วสวย ไม่ต้องมีใครชมชมเอง ไอเดียพวกเนี้ยมาจากแบบมันสมองน้อยๆของมีที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำอะไรให้นิ่งๆดีนะ นี่ถ้าไม่คิดถึงนิ่งๆทำไม่ได้ขนาดนี้นะคะแต่ ในระหว่างที่เนี่ยกำลังทำให้นิ่งๆหมดเลยอะทุกอย่างเลยเนี่ยทุกอย่างเพื่อหนู แคร์อะไรกันไหมดูจะเข้าห้องแอร์อย่างเดียว มันสมควรทำให้ไหม ขอร้องมาช่วยกันทำอย่าอู้แอร์เข้าเข้าเมื่อไหร่ก็ได้มาลงมา จริงๆมาช่วยมีก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวก่อนจริงๆเดี๋ยวก่อน จริงๆแป๊บเดียวช่วยมีก่อน อย่าเข้าใช่ไหม ไม่ให้เข้าเดี๋ยวก่อนโอ้ยมานี่มามามา ถามว่าจะมีใครช่วยมีคะวันนี้งานจะเสร็จไหมคะ
อันดับที่สอง
พร้อมไหมคะ ไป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 เล่นน้ำกันไปเล่นน้ำกันไปเล่นน้ำหน้าบ้านกัน ไปเล่นน้ำหน้าบ้านกัน ทำไมลากไม่ไหววะ
อันนี้เดียวนิดเดียว หลุดหลุดเชือกหลุดเชือกหลุดแล้ว
อันดับที่หนึ่ง
นิ่งๆมามีจะป้อนนมพี่ควาย แต่จะป้อนยังไงอะ ดูนิ่งๆเหยียบมีไม่สนใจมีเลย จะป้อนยังไงอะพูดสิ มีจะเข้าไป เอางี้เอางี้ เอางี้เอางี้ป้อนอย่างงี้รู้แล้วมามา พร้อมค่ะโอเคเธอเธอเรามีนมเรามีนม อร่อยไหมตัวนี้ชื่อเทวีใช่ไหมคะจะมีชื่ออยู่ เดี๋ยวนะคะเธอเราขอเราขอหยุด step แป๊บนึง โอเคเนาะขอป้อนนมเนี่ยเป็นนมของเขาไม่ใช่นมของลูกเดี๋ยวมิจะรีบป้อนนมแค่นี้เองนะแป๊บเดียวหนูรอตรงนี้นะคะ ป้อนนมแล้วค่ะ มา come on baby come on ลูกคุณบ๊อบ come on สงสารลูกเรียกอยู่อ้าวว่ายังไงโอ้ว่ายังไง ฮะจะเอาอะไรจากกินเหรอมันไม่ใช่นมน้องแป๊บเดียวนะหนูอย่าเพิ่งโวยวายนะคะเอาเป็นว่าหนูเข้าใจอะไรรู้เรื่องเนาะ มาค่ะ มา แปลว่าหนูพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ รู้สึกว่าเสียงนิ่งๆนะคะรบกวนคนอื่นนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่บับแล้วก็คุณลูกบับมากเลยค่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตปิดกระจกแล้วให้นิ่งๆอยู่ในรถอย่างผาสุกก่อนนะคะ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์เดลิซิโอ Dog Cook Dog Serve and Dog Eat และห้องพักสำหรับพี่ๆทีมงาน ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองสุราษฎร์สะอาด ทันสมัย สไตล์บูติกพารากอนโฮมเทลค่ะ และผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมส่งเสียงเห่านะคะ
หลายๆคนคงคิดว่า เอ๊ะ ให้หนูนิ่งๆพักผ่อนแล้วมีจะพูดถึงเรื่องอะไรดีล่ะ แน่นอนค่ะมีเตรียมมาแล้วค่ะ จะมาเมาส์มอยกันค่ะ เรื่องเกี่ยวกับแมวแมวเมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงา ทุกคนคงอยากรู้กันใช่ไหมคะว่าแมวเนี่ยเลี้ยงยังไง แมวมีกี่สายพันธุ์ทำไมเดี๋ยวนี้คนถึงนิยมหันมาเลี้ยงแมวเยอะ มีแอมมีคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ
มากับแอมนะมากับแอมมากับแอม ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ตอนนี้เรามีบอดี้การ์ดไปโดยปริยายค่ะ
ยังไงฮึบ ฮึบ นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง จริงๆที่นี่ค่ะเขาต้อนรับน้องหมาพันธุ์เล็ก แต่ว่าพันธุ์ใหญ่อย่าเพิ่งเสียใจค่ะ เพราะว่าแอมแอบคุยกับเจ้าของนิดนึงนะคะ เจ้าของเขาใจดีและน่ารักมากค่ะ ถ้าพันธุ์ใหญ่อยากมา คุณรับประกันได้ว่าคุณดูแลลูกของคุณดีแน่นอน เป็นเคส by เคสค่ะ โทรมาที่นี่